ตอนนี้ไอ้จ่อยก็ กำลังหิวนะครับแต่ยังกลัวพวกผมอยู่นะครับ เพราะว่าเราไม่ได้เลี้ยงเข้ามาตั้งแต่ตัวเล็กนะครับ หิวครับ นี่โชว์นะครับตัวนี้เป็นตัวผู้นะครับ เป็นหมูกี้ตัวผู้ครับ ติดตามมาด้วยน้องเชอรี่ครับ เชอรี่แล้วก็น้องส้มนะครับ เชอรี่แล้วก็ น้องส้มนะครับ แล้วก็ ตัวผู้นี่ชื่อซูโม่ครับ หิวครับหิวมาก หมูพันธุ์นี้น่าจะมีเชื้อของหมูป่านะครับเพราะว่าหน้ามันแหลมนะครับดูดูมันจะมีเขี้ยวนะครับ ก็ตอนนี้เราก็ กำลังจะ ต่อคอกให้มันดู มาตรฐานนะครับเพราะว่าหมูพันธุ์นี้จะชอบ ที่จะออกนะครับมันจะหาวิธีออกให้ได้นะครับแข็งแรงมากนะครับถึงจะตัวผอมๆนี่แรงเยอะมากนะครับ